หยุดก่อนนะ นี่มันคืออะไร โอ้มันคือแตงโม แต่มันเล็กมาก ส่วนฉันได้แตงโมลูกใหญ่ โอ้โห แล้วนี่คือแตงโมของฉันเอง งั้นมาเริ่มจากเจ้าจิ๋วของฉันก่อนดีกว่า ต้องตัดส่วนด้านบนออกเพียงครั้งเดียว โอ้ว้าว มีบะหมี่อยู่ข้างในงั้นเหรอ เจ๋งอะ ทีนี้ก็มาลองใช้ตะเกียบกินกัน ใช่แล้วฉันมีอยู่แล้วด้วย แต่ฉันใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาไม่ได้เลย ถ้าอย่างนั้นก็เทบะหมี่ทั้งหมดเข้าปากทีเดียวเลย เออใช่ อร่อยจังเลย พวกเธอรู้ไหมมันดีมาก โอ้เขาไม่ไหวแล้วร็อกซี่ทำไมเราติดฟันด้วย เอออะไรเหรอเม็ดแตงโมเอง ฉันไม่ต้องการมันหรอก เอ้ยโยนมาทำไมเนี่ย เอาออกไปดีกว่าร็อกซี่ระวังหน่อยสิ เอาล่ะตอนนี้มาที่แตงโมของฉันกันดีกว่า โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย มันคือบะหมี่แตงโม น่ากินมาก ต้องรีบลองแล้ว เออแต่ว่าฉันต้องกำจัดเม็ดแตงโมออกไปก่อนนะ เป็นไงล่ะ ใช่แบบนี้ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้ก็มาลองกัน เออใช่ มันอร่อยมากๆ ฉันอยากกินบะหมี่ให้หมดเลย สุดยอด เอ๊ะหัวเราะอะไรกันสาวๆผมของฉันเหรอ โอ้พวกเธอแค่อิจฉาทรงผมทรงใหม่ของฉันนั่นแหละ แถมมันยังกินได้ด้วยนะ งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ก่อนอื่นมาเปิดเจ้ายักษ์นี่กันด้วยเลื่อยไฟฟ้า มันทำได้แน่นอน อีกนิดเดียวเท่านั้น ฮะสำเร็จ โอ้ว้าวตอนนี้มีเยอะมาก แต่ไม่ดีกว่า ฉันไม่ต้องการตะเกียบหรอก ฉันสามารถกินให้เร็วกว่าด้วยมือของฉัน นี่มันอร่อยเกินบรรยาย วิเศษไปเลยลงไปข้างล่างดีกว่า โอ้อีธาน ฉันติดอยู่ในนี้ เดี๋ยวฉันจะพาเธอออกมาเอง ฮะ ขอบคุณนะ เอ้ย เจสทำไมไม่ต้องโมเต็มปากเลยเหรอ ไม่นะ อืม ดูเหมือนว่าจะมีการยิงเม็ดแตงโมล่ะ เราต้องเตรียมตัว สีพรางตัว และก็หมวกกันน็อก ฉันปลอดภัยและพร้อมสู้แล้ว ฉันจะปกป้องนายเองอีธาน โอ้ไม่นะ อย่าทำแบบนั้น เออ มันน่าขยะแขยง เป็นไงล่ะอีธาน ฉันช่วยนายไว้ได้ใช่ไหม ไม่ได้สักนิดเลย โอ้ให้ตาย เมื่อกี้มันรุนแรงมากโทษทีนะ เจสได้พริงเกิลกระป๋องเล็กๆ แต่อีธานได้ขนาดกลางๆ และของร็อกซี่ล่ะ โอ้โห ใช่แล้วเป็นกระป๋องที่ใหญ่และสูงมากๆ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย เอาล่ะตอนนี้มาเริ่มกันดีกว่า ฉันมีความสุขจัง ตอนนี้ฉันจะพลิกกระป๋อง เพื่อเอาขนมออกมา โอ้ยมันหนักมากอะ เร็วเข้า ออกมาแล้ว โอ้มีบางอย่างหล่นออกมาแล้ว แล้วมันคืออะไรอะ ช็อกโกแลตชิพเล็กๆเหรอ แค่นี้เอง ไม่อะเป็นไปไม่ได้ ฉันต้องเข้าไปตรวจสอบข้างใน โอ้ยที่นี่แคบจัง เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ไม่มีอะไรจริงๆด้วย โอ้ยฉันต้องกินสิ่งที่มีแล้วกัน มันก็อร่อยดี แต่ตอนนี้น้อยมาก ออกไปดีกว่า โอ้ฉันติดนะพวกเธอ พวกเธอกินต่อได้แล้ว งั้นก็ได้ ฉันจะเป็นคนต่อไปเอง ฉันมีกระป๋องที่เล็กที่สุด เพราะงั้นฉันสามารถจัดการมันได้อย่างรวดเร็ว แม่จ๋านี่มันอะไรกันเนี่ย มันใหญ่มากเลย มันควรเป็นของร็อกซี่สิ โอ้ฉันเข้าใจแล้วเงียบก็ได้ เอาล่ะ ตอนนี้มาลองกัน โอ้ทำไมมันถึงแข็งขนาดนี้ ไม่ มันหักไม่ได้สักนิดเลย
หืม
โอ้ช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วด้วย อืม อร่อยจัง ฉันจะเลียมันให้หมดเลยก็ได้ เจสกำลังยุ่งอยู่กับชิปอันใหญ่ ส่วนร็อกซี่ติดอยู่ในกระป๋อง ฉันอยู่ในนี้หมายความว่าฉันสามารถกินมันฝรั่งทอดได้แล้ว อืม อร่อยจังเลย โอ้ยอ๋ออ๋อ ร็อกซี่เธอจะล้มทับฉัน โอ้ ต้องอย่างนี้สิ แรงมาก สาวๆเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เจสได้วิปครีม เจ๋งไปเลย แล้วใครได้อันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ร็อกซี่ เจ๋งมากเธอโชคดีจริงๆ ส่วนอีธานได้กระป๋องที่เล็กที่สุด งั้นฉันจะเป็นคนแรกนะ ฉันมีไอเดียแล้วด้วย ฉันจะบีบวิปครีมทั้งหมดลงบนนิ้ว แล้วก็เพิ่มเชอร์รี่น้อยๆลงไป แล้วก็มาลองกัน อืม อร่อยจัง แต่น้อยมาก ในที่สุดก็ตาฉันแล้ว ฉันอยากลองวิปครีมเหมือนกัน เอาล่ะ บีบลงไปใส่มือ และจากนั้นก็โรยด้วย sprinkle สวยๆ โอ้น่ากินจังเลย ใช่แล้ว อร่อยมากๆด้วย เจส แบ่งฉันบ้างดิ นายอยากกินงั้นเหรอ แต่รู้ไหมฉันสามารถแบ่งให้ได้นะ เดี๋ยวฉันจะบีบใส่จานให้ เยอะๆ ฉันไม่เคยเคี่ยวกับเพื่อนอยู่แล้ว นายอยากกินวิปครีมมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปเลย เอ้ย ไม่อยากจะเชื่อตลกจัง เธอเชื่อจริงๆเหรอ นี่มันแย่มาก งั้นตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้ว ฉันเป็นกระป๋องที่ใหญ่มาก กินได้ทั้งปีเลย เอ้ย แต่ว่ามันหนักจัง พอผ้าบีบตรงนี้ล่ะ ออกมาสิ เฮ้ยฉันเหนื่อยแล้ว แล้วฉันจะเอามันออกมาจากกระป๋องได้ยังไง โอ้ใช่แล้ว ฉันจะเจาะรูใหญ่ๆที่กระป๋องแล้วกัน โอ้ ไม่นึกว่ามันจะระเบิดอะ ส่วนฉันเพิ่งใช้วิปครีมของเจสไปเมื่อกี้นี่เอง ร็อกซี่ได้ขนมสายไหมเล็กจิ๊ดเดียว น่ารักจัง มันก็ดูน่ากินอยู่ดีนะ ส่วนอีธานได้ขนาดธรรมดา แล้วเจสได้อะไร ไม่อยากจะเชื่อ เป็นสายไหมที่อลังการมาก มันดูเจ๋งยังไม่น่าเชื่อเลย อยากลองแล้วอะงั้นตอนนี้มาเริ่มกันที่ร็อกซี่กันเธอได้สายไหมที่เล็กที่สุดนะ ก็ได้งั้นมาลองกัน โอ้ไม่นะ ฉันเป่ามันปลิวไปแล้ว เอาล่ะฉันจะจับมันให้ได้อ่าฮะ ฉันรู้ว่ามันจะบินไปไหนได้ไม่ไกล ตอนนี้ก็มาลองกัน โอ้อร่อยจังเลยสิบเต็มสิบอะ แต่มันหมดแล้วอีธานนายกินต่อสิ เออตาฉันแล้วด้วยความยินดี อืม โอ้มันอร่อยมากๆแล้วก็หวานทั้งนุ่ม สุดยอดไปเลยอะ ฉันอยากกินมากกว่านี้ เจสมองอะไรกัน โอ้ยทนไม่ไหวแล้วนายตลกจัง ไม่เข้าใจว่าเธอพูดถึงอะไร มาลองอีกครั้งดีกว่า วิเศษ อีธานนายจะไปต่อสู้กับผู้ร้ายเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอเนี่ย อืม อร่อยมากๆ และทำไมพวกเธอต้องหัวเราะกันด้วย อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันมีสายไหมติดอยู่ที่คิ้ว มันตลกจริงๆ กินหมดแล้วล่ะตอนนี้เจสตาเธอ ฉันยังช็อกอยู่เลยที่มันใหญ่ขนาดนี้ อืม เออทำไมมันหนักขนาดนี้ เอาล่ะมาลองกินแบบนี้ก็ได้ เออใช่ อร่อยมากๆ ฉันจะกินให้หมดเลย โอ้ว้าว ฉันอยู่ในสายไหมงั้นเหรอ ฉันไม่เคยอยู่ในสายไหมมาก่อน แล้วที่นี่ก็อร่อยมากด้วย เออเหมือนเจสจะเพลินไปหน่อยนะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้โห สายไหมมีแขนแล้วก็ขาด้วย อ๋อและนั่นก็คือเจสเอง ใช่ชุดของเธอเจ๋งมาก โอ้ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย กดติดตามช่องของเรา แล้วเธอจะไม่พลาด challenge ที่อร่อยและสนุกแบบนี้ อยู่กับเรายิ่งน่าสนใจนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย